คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เฮ็ดขึ้นเพื่อความม่วนส่ำนั้น อาจสิมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่บ่เหมาะสม เด็กอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ เข้าใจบ่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม มื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันอีกแล้วกับข้าวเหนียว สล็อต Channel มื้อนี้เฮาสิพามาเล่นเกม นอกค่าย พี จี คือเกม สล็อต XO นะ ของค่าย สล็อต XO เกม Roma เกมฮิตอันดับหนึ่งของทุกค่ายเลย มื้อนี้เฮาสิพามาแบบ มาเล่นให้เบิ่งเลยแบบเฮาสิได้หรือเฮาสิเสีย คนอื่นแบบเล่นกันหลายมากเกมนี้ เกมขายดีของ สล็อต XO เลย เกมโรม่าเด้อ งบมื้อนี้เฮามีห้าร้อยบาท เฮาสิเบ็ดกัน สิบ บาท มา เฮาสิได้หรือเฮาสิเสียนะห้าร้อยเด้อ เกม โรม่าเนี่ย ได้รับความนิยมหลาย มาดูกันว่าเฮาสิได้หรือเฮาสิเกลือเด้อ มา อ่า อ่า ความพิเศษของเกมนี้เลยสิมีคอมโบให้พร้อม เปิดทาเขาปุ๊บกับคอมโบให้ เขาปุ๊บกับคอมโบให้ เนี่ยล่ะข้อดี อืม เนี่ย คอมโบมาบ่อืม บ่มา งบหาร้อยด้า เกมฮิต เกมฮิต ฮิตอีหลีบ่น้อ อ่า นี่เห็นบ่ คอมโบสอง มันสิเป็นคอมโบแบบนี้ อ่า ข้อดีของเกมนี่ล่ะ อืม โลมา ฮึบ เฮ้ย ปึ๊บ อืม ไอ้ มา เขาเปิดเทอร์โบเลยนะ ฮึบ ฮึบ ข้างบน ตรงนี้ ฮึบ ฮึบ ได้ยัง ฮ่อ เฮ้ย เสียดาย อ่า อืม คอมโบสอง อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ไปต่อ เหลือสามร้อยแล้วนะ โอ้ มา มันมา มันมา อ่า อ่า คอมโบหลายๆ คอมโบหลายๆ มาอีก อุ้ย เด่นเน็ตแจกันเขานะ งบห้าร้อยกับโลมา ไปต่อ อ่า เฮ้ย ขอได้แน่ ขอได้แน่ คนอื่นเขาก็ได้ดีนะ มา มา ไปต่อ เอ้ย โลเขา อืม มา โบนัสเขาให้แน่ โบนัสอ่ะ อยากให้โบนัสเขาเด้ อืม ถอยมา นี่โบนัสให้บ่ โบนัสเขาให้แน่ ขอหลายๆเลย เฮ้ย อ่า งาม งาม อ่า ไปต่อ สวย ไปต่ออีก อืม อืม ไปต่อ ไปต่อ เหลือสองร้อยแล้วนะ จังหวะนี้นะ โอ้ คนอื่นเขาเล่นคือแตกได้แตกดี เขาแตกแน่ แตกเขาแน่ อืม คอมโบสอง คอมโบสอง แต่บ่คูณเด้อ แต่ว่าสิไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อืม อืม ไปต่อนะ อ้าว เฮ้ย มา อืม ผู้ใดอยากเล่นเกมฮิตๆแบบนี้ ทางเข้าเล่นอยู่ใต้คลิปเด้อ มากดมาเล่นกันได้ เล่นม่วนๆกัน สนใจก็กดเข้ามาเลย โอ้ หกสิบสามบาท อืม จัดไป มา ไปต่อ เหลือสองร้อยแล้ว มาไปต่อ คือสิเกลือบ่มื้อนี้เนาะ โอ้ย บ่เคยอย่างดีกับเขาเลย อืม มา เฮ้ย ไปเขาบ่อุ้ย มา เล่นนอกข่าย พี จี เกมแรกเลยใช่ไหม อืม อ่า เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดตอนนี้เอาเบิร์ด ไปต่อเหลือร้อยกว่าบาทแล้ว อุ้ยเจ็ดสิบบาท อู้ สวยสวยสวย ไปต่อ ขอโบนัสเขาแน่ อืม อ่า คอมโบสอง อืม สองร้อยแล้วนะ กลับมาสองร้อยแล้วนะ ขอหลายๆนะขอหลายๆอ่ามาอุ้ย เฮาบ่ให้คลิปยาวเกิน เพิ่มเบ็ดเลย จาก สิบห้าบาทเอาหน่อย มา อืม ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย ยังไปบ่ได้โบนัสแน่มาให้แน่โบนัสจ้า โอ้ยนี่ตรงนี้สินับ combo ให้เด้อนี่เห็นเนาะ ปึ๊บ สอง combo สาม combo สเต็มนะโอ้ย เด่นลุ่นเลยแต่เต็มอ่ะ ฮึบเฮ้ยเอาว่ะสี่ combo แล้ว โอ้ นิดเดียวเด้อเอ้ยแต่ free spin เขาได้อยู่ มา สามสาม free spin แล้วเอ้า ฮึบ อืม เหลือสอง อ่า เข้ามาอีกโอ้ย เหลือฟรีหนึ่งแล้ว ฮึบ เจ็ดสิบห้าบาทอ่ะสี่ free spin เขาได้ combo เซียนเด้ก็เลย free spin เซียน มา ไปเลยอย่ากลัวสามสิบเลย มา เอาดูดูเอาดูดู ผู้อื่นเขาก็ได้ได้ได้ดีแท้เขาเอาบ้าง มาอีกโอ้โห นิดเดียว มาเออ ดีคักอันนี้ มาอีกอืม บอกมาให้เนี่ยวะ เฮ้ย ไปต่อ ไปต่ออีก สวยงามไปอีกแกหู นะ เกือบแล้ว อืม วนเวียนอยู่สองร้อยนี่ล่ะเอ้า เอาให้มันได้กับเขาแน่ขอแตกดีๆงามๆร้อยเจ็ดสิบบาทสุดท้ายอ่ะร้อยเก้าสิบมา เฮ้ย มาร้อยสุดท้าย อืม มา เก้าสิบบาทสุดท้ายสามรอบสุดท้ายมา ผู้อื่นเขาคือแตกดีแตกดีใช่ปะ เขาคือบ่แตกน้ำเขาแน่เออเอาหกสิบ อือหือ มา มันยังบ่ให้ไป ถ้ารอบนี้บ่เขาก็รอบสุดท้ายแล้วเอ้า เอ้า เฮ้ย เอาบ่ให้ตายเว้ยเฮ้ย มันยังให้อยู่มันยังให้อยู่ อืม เนี่ยเบ็ดหลายๆคือบ่เขาถามแน่ อืม เบ็ดสิบห้าแล้วเขาดีเนาะ อืม อืม มา อย่าลืมเด้อผู้ใดสนใจเล่นคลิปแบบนี้ เล่นแบบนี้คลิปเนี่ย ทางเขาเล่นอยู่ใต้คลิปเด้อกดมาเล่นน้ำงาน มวนมวน ผมดวงบ่ดี ท่านอาจสิดวงดีก็ได้ ผู้ใดสิไปหูอาจรวยบ่หูเรื่อง แต่ผมใส่ดวงไปหลายแล้วเด้อวันนี้ อืม ไม่ตายเว้ยเฮ้ย เนี่ยอยากได้โบนัสมันบ่เข่าเลยโบนัสอ่ะ เออ โอ้ยโบนัสแบบหลายๆนะ โบนัสแบบแพงๆแน่ ตัวแพงๆเขามาแน่ อืม เขาไม่โอ้ย ก็ยังก็ยังไม่ให้ไปได้มันยังไม่ให้เฮาจบ ยังบ่ให้เฮาจบ อ้าว อืม ก็ยังบ่ให้จบอีหลี ให้ได้ก็ได้แน่ เออ มา ไปต่อ เก้าสิบบาท อ้าว สิเบิร์ดสิเบิร์ด <laughs> บ่ให้เบิร์ดครับผู้ชม เบิง อ้าว บ่เบิร์ดก็โอเค ไปต่อ อ้าว เบิร์ดแท้แล้วรอบเนี่ย เนี่ยท่านี้เขาหลายๆอ่ะที่ได้แพง มา สามสิบบาทสุดท้ายสองตาสุดท้ายเออ โอ้ย โคตรเซ็งเลย ผู้อื่นเขาก็แตกเอาแตกเอา อืม ยังยังยังไม่ให้ไปยังไม่ให้ไปกดอีกเอ้ยเบิดแล้วของแท้ เอ้า ยังอีก เอ้ย อย่างเนาะ ไปเบิดไป เศร้าเลยเล่นนอกค่ายครั้งแรก เฮ้ยเบิดโตเลยเอา อ่ะ ผู้ใด อยากเล่นเกมม่วนๆแบบนี้ เกมแตกดีๆนะ เกมเนี่ย ก็แนะนำล่ะแต่ผมตอนนี้ดวงไม่ดีเดี๋ยวสิกลับมาแก้แค้นมัน เอาไหมเดี๋ยวรอบหน้าโดนแท้ รอบนี้ ผู้ใดอยากเล่นเกมแบบนี้ อาจสิเป็นโชคของท่านก็ได้เขามาเล่นน้ำกัน ยกข้างใต้คลิปทางเขาเล่นเด้อ กดคลิกมาเลยแล้วสมัครมา ฝากถอนออโต้มักตรงเนี้ยแหละผมอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข้าวเหนียวสล็อต Channel เด้อ ข้างหน้าสิมาเล่นอีหยังให้เบิ่งอีก คอยเบิ่ง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย